ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่วิชาศิลปะ 3 นะคะ วิชาศิลปะ 3 นี้เราจะเรียนเนื้อเรื่องเกี่ยวกับศิลปะหรือทัศนศิลป์นะคะ รหัสวิชาที่เราเรียนก็คือส22101 ศิลปะมีอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากมายหลายประเภท และมีเทคนิคที่สร้างแตกต่างกันออกไป ดังที่นักเรียนได้รับชมภาพดังต่อไปนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่ารอบตัวของเรามีแต่งานศิลปะเต็มไปหมด โดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อน รูปแบบงานทัศนศิลป์แบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ รูปแบบแรกคือ รูปแบบเหมือนจริง หมายถึงการสร้างงานที่เหมือนจริงดังที่ปรากฏอยู่ในธรรมชาติ โดยยึดหลักการสร้างสรรค์และการนำเสนอดังที่ตามองเห็น เช่น การเขียนภาพคนเหมือน ภาพสัตว์ ภาพทิวทัศน์ ภาพหุ่นนิ่งในงานจิตรกรรม การปั้น การแกะสลัก รูปแบบที่ 2 คือรูปแบบการตัดทอน หมายถึงการสร้างสรรค์งานศิลปะในลักษณะบิดเบือนไปจากความจริง โดยจะให้ความสำคัญกับรูปแบบที่เหมือนจริงน้อยลง แต่ให้ความสำคัญกับรูปแบบจากความคิดของศิลปินมากขึ้น เพื่อสื่อสารความงาม ให้รับรู้เข้าใจง่าย และรวดเร็ว รูปแบบที่ 3 คือรูปแบบตามความรู้สึก หมายถึงการสร้างสรรค์งานศิลปะที่ไม่มีรูปแบบและเรื่องราวที่เหมือนจริง แต่มุ่งเน้นในการสร้างอารมณ์ความรู้สึก ที่ศิลปินจะสามารถถ่ายทอดลงในผลงาน สร้างสรรค์ผลงานในทางทัศนศิลป์ รูปแบบความรู้สึกที่เป็นการนำทัศนธาตุต่างๆ มาจัดองค์ประกอบเพื่อกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึก ให้เกิดความสนุกสนาน ตื่นเต้น น่ากลัว ความเศร้า ความสับสนร้อนแรงเป็นต้น เมื่อเรารู้จักทัศนศิลป์แล้วนะคะ เราก็มาทราบถึงเรื่องทัศนธาตุ ทัศนะนั้นหมายถึงการมองเห็น การเห็น แต่ธาตุนั้นหมายถึงสิ่งที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่รวมกันเป็นรูปร่างของสิ่งทั้งหลาย ทัศนธาตุจึงหมายถึงส่วนสำคัญที่รวมกันเป็นรูปร่างของสิ่งทั้งหลายตามที่ตาเรามองเห็น ทัศนธาตุประกอบไปด้วย 7 ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ 1 จุด 2 เส้น 3 สี 4 รูปร่างรูปทรง 5 น้ำหนัก 6 บริเวณว่าง และ 7 ลักษณะผิว เรามาพูดถึงเรื่องจุดกันก่อนนะคะ หรือดอท จุดหมายถึงรอยหรือแต้มที่มีลักษณะกลมๆ ปรากฏอยู่บนพื้นผิวไม่มีขนาดความกว้างยาวความหนา และสิ่งที่เป็นจุดที่เล็กที่สุด และเป็นทัศนธาตุเริ่มแรกทำให้เกิดทัศนธาตุอื่นๆ 2 เส้น เส้นคือจุดหลายๆ จุดนะคะ เชื่อมต่อกันเป็นสายเป็นแถว ตามแนวทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคะ ก็จะมีเส้นมีหลากหลายลักษณะนะคะ อย่างเช่นเส้นตรง เส้นตรงก็จะเป็นเส้นแนวดิ่ง ซึ่งจะเป็นเส้นที่ตั้งฉากกับพื้นระดับนะคะ ให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรง สง่า รุ่งเรือง สมดุลพุ่งขึ้น ส่วนเส้นแนวนอนนะคะ ก็จะเป็นเส้นระนาบ หรือเส้นราบไปกับพื้นระดับนะคะ ให้มีความรู้สึกกว้างขวาง สงบเงียบเยือกเย็นผ่อนคลาย ส่วนเส้นเฉียงนะคะ ก็คือเส้นที่เอนไปนะคะ ไม่ตั้งฉากกับพื้นนะคะ ให้ความรู้สึกของมันนะคะ คือไม่มั่นคง เคลื่อนไหวแปรปรวนไม่สมบูรณ์นะคะ อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นฟันปลานะคะ คือเส้นที่เป็นเส้นตรงหลายๆเส้นต่อกันสลับกันไปนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ ให้ความรู้สึกรุนแรง กระแทก ตื่นเต้น อันตราย ขัดแย้ง เส้นประก็คือเส้นที่ขาดเป็นช่วงๆนะคะ มีระยะทางเท่ากัน ให้ความรู้สึกว่าต่อเนื่องแต่ขาดระยะหายใจหรือไม่แน่นอนค่ะ 2. เส้นโค้งนะคะ เส้นโค้งก็จะมีลักษณะอยู่หลายลักษณะนะคะ อย่างเช่นโค้งลงนะคะ จะให้ความรู้สึกว่าเหมือนท้องกระทะคล้ายเชือกหย่อนนะคะ ทำให้มีความรู้สึกอ่อนโยน เคลื่อนไหว แล้วก็ไม่แข็งแรงนะคะ ส่วนเส้นโค้งที่เป็นโค้งขึ้นนะคะ เป็นเหมือนหลังคาเต่า คล้ายคันธนูนะคะ ให้ความรู้สึกนะคะ แข็งแรง เชื่อมั่น เคลื่อนไหว ส่วนเส้นคดนะคะ คือเส้นที่โค้งขึ้นลงต่อเนื่องนะคะ คล้ายกันกับคลื่นทะเลนะคะ ให้ความรู้สึกว่าลื่นไหลเคลื่อนไหวนะคะ ต่อเนื่องอ่อนช้อยนุ่มนวล ส่วนเส้นก้นหอยนะคะ เส้นก้นหอยนี้ก็จะเป็นเส้นโค้งที่ต่อเนื่องกันวนเข้าเล็กน้อยนะคะ เส้นก้นหอยนะคะ คือเส้นโค้งต่อเนื่องกันวนเข้าเล็กลงไปนะคะ เป็นจุดคล้ายกับก้นหอย ให้ความรู้สึกอึดอัด เคลื่อนไหวแล้วก็คลี่คลายนะคะ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะคะ คือเส้นโค้งอิสระ คือเส้นโค้งต่อเนื่องกันไปโดยไม่มีทิศทางนะคะ คล้ายๆเชือกผูกพันกันนะคะ มันจะให้ความรู้สึกว่าวุ่นวายยุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบ 3. สี สีหมายถึงลักษณะแสงสว่างปรากฏแก่สายตานะคะ ให้เห็นเป็นลักษณะสีต่างๆ เช่น สีขาว สีดำ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลืองนะคะ สีจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือ สีที่เป็นวัตถุนะคะ ซึ่งเป็นสีที่เกิดขึ้นจากวัตถุธาตุต่างๆนะคะ เช่น จากพืช สัตว์ แร่ธาตุนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ใช้ในงานศิลปะ 2 ก็คือสีที่เกิดจากแสงนะคะ สีที่เกิดจากแสงนี้ก็เกิดจากการหักเหของแสงนะคะ แสงแดดส่องผ่านละอองน้ำในอากาศทำให้เกิดการหักเหของแสง เกิดเป็นสีรุ้งต่างๆนะคะ อย่างเช่น สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียวน้ำ สีน้ำเงิน สีคราม สีม่วงนะคะ วงจรของสีที่เรานำมาใช้ในงานศิลปะนะคะ มี 3 ขั้นนะคะ ขั้นแรกคือขั้นที่เป็นสีธรรมชาตินะคะ เขาเรียกว่าแม่สีนะคะ จะมีอยู่ 3 สีก็คือสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินค่ะ จากนั้นเราก็เอาสีทั้ง 3 สีนะคะ มาผสมกัน ก็จะได้สีขั้นที่ 2 นะคะ สีที่เพิ่มมาก็จะเป็นสีส้ม เขียว แล้วก็ม่วงค่ะ และเมื่อเรานำเอาสีขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2 มาผสมกันอีกครั้งนะคะ ก็จะได้สีขั้นที่ 3 นะคะ และได้สีเพิ่มขึ้นมาอีก 6 สีนะคะ เช่น ส้มแดง ส้มเหลือง เขียวเหลือง เขียวน้ำเงิน ม่วงน้ำเงิน ม่วงแดง สังเกตจากการเรียกชื่อของสีนะคะ เราจะใช้สีขั้นที่ 2 มานำหน้าสีขั้นที่ 1 เสมอนะคะ นอกจากวงจรของสีแล้วนะคะ เรายังมีวรรณะของสีด้วยค่ะ วรรณะของสีเราแบ่งเป็นวรรณะสีเย็นกับวรรณะสีร้อนนะคะ วรรณะสีเย็นก็จะเป็นสีที่ให้ความรู้สึกว่ามันเย็นสดชื่นนะคะ แต่ถ้าเกิดวรรณะสีร้อนก็ให้ความรู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ ร้อนแรงนะคะ เมื่อเราเอาสีทั้งสองวรรณะนี้มาวางเทียบกันก็จะได้สีที่ตัดกันนะคะ อย่างเช่นสีเหลืองตัดกับสีม่วง สีส้มเหลืองตัดกับสีม่วงน้ำเงิน สีส้มตัดกับสีน้ำเงิน ส้มแดงตัดกับสีเขียวน้ำเงิน สีแดงตัดกับสีเขียว สีม่วงแดงตัดกับสีเขียวเหลืองค่ะ สีมีส่วนสำคัญในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ อย่างเช่นสีแดงทำให้รู้สึกตื่นเต้นเร้าใจอันตราย พลังอำนาจความรัก สีส้มตื่นตัวตื่นเต้นเร้าใจสนุกสนาน เป็นต้นค่ะ หัวข้อที่ 4 นะคะ คือรูปร่างและรูปทรงนะคะ รูปร่างกับรูปทรงแตกต่างกันนะคะ รูปร่างหมายถึงเส้นรอบนอกของวัตถุนะคะ คนสัตว์สิ่งของที่มีลักษณะเป็น2มิติ คือมีความกว้างความยาว แต่รูปทรงนะคะ หมายถึงโครงสร้างรูปวัตถุคนสัตว์สิ่งของที่มีลักษณะเป็น3มิติ คือกว้างยาวลึกค่ะ 5 คือน้ำหนัก น้ำหนักหมายถึงความอ่อนแก่ของสีนะคะ หรือแสงเงาที่นำมาใช้ในการเขียนภาพ ทำให้มีรูปทรงมีปริมาตร และมีระยะแก่ภาพค่ะ 6 คือบริเวณว่างหรือ space นะคะ บริเวณว่างก็คือช่องไฟนั่นเองแหละค่ะ ถ้าสังเกตจากภาพตัวอย่างนะคะ ก็คือผ้าอากาศที่โอบล้อมรูปทรงนะคะ หรือระยะห่างระหว่างรูปทรง หรือบริเวณภายในรูปทรงที่มีลักษณะกลวง หรือทะลุลงไปเป็นช่องที่มีอากาศผ่านได้ หรือบริเวณว่างของภาพเขียนหรือภาพวาดที่มองดูเป็นช่องลึกลงไปนะคะ ที่เรียกว่าบริเวณลวงตาค่ะ 7 ลักษณะพื้นผิวหรือ texture นะคะ พื้นผิวหมายถึงลักษณะภายนอกของวัตถุที่เรามองเห็นแล้วก็สัมผัสพื้นผิวได้ แสดงให้ถึงความรู้สึกหยาบละเอียดขรุขระนะคะ หรือด้านหรือมัน ลักษณะพื้นผิวที่แตกต่างกัน จะทำให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างกันค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้ถึงทัศนธาตุแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูอุปกรณ์ในการเขียนภาพกันบ้างนะคะ อุปกรณ์ในการเขียนภาพมีมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นดินสอต่างๆ เริ่มตั้งแต่ดินสอ HB นะคะ จะเป็นดินสอที่เขียนแล้วความเข้มน้อยที่สุดนะคะ มา 2B 6B จนมาถึงขั้น EE นะคะ พู่กันยางลบแล้วก็คัตเตอร์นะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการเขียนภาพนะคะ อย่างเช่น ภาพสีน้ำมันนะคะ ก็จะมีสีน้ำมัน แล้วก็กระดานไว้สำหรับบีบสีนะคะ แล้วก็พู่กันสำหรับสีน้ำมัน สีน้ำมันนี้เป็นสีที่ทึบแสงนะคะ จะต้องใช้น้ำมันเป็นตัวละลายนะคะ ลักษณะของภาพที่วาดนะคะ ก็จะมีความมันวาวแล้วก็แห้งช้าค่ะ สีเทียนหรือสีออยล์พาสเทลนะคะ หรือบางทีเราเรียกว่าสีชอล์กนะคะ สีพวกนี้นะคะ ก็จะใช้ส่วนประกอบของ พาราฟินหรือ น้ำมันผสมอยู่ด้วยนะคะ เวลาระบายนะคะจะทำให้เกิดความนุ่มมือนะคะ เหมาะสำหรับเด็กเล็ก สีไม้นะคะก็จะเป็นสีที่คล้ายๆกับดินสอนะคะ แต่มีไส้เป็นสีอยู่ตรงแกนกลางนะคะ ลักษณะการวาดก็จะแข็งกว่าสีเทียนนะคะ สีต่อไปคือสีน้ำนะคะ สีน้ำมีลักษณะโปร่งใสนะคะ ใช้น้ำในการละลายนะคะ แล้วก็ระบายแบบ ใสนะคะ ไม่ทึบแสงนะคะ แห้งเร็ว สีต่อมาคือสีโปสเตอร์นะคะ สีโปสเตอร์จะบรรจุอยู่ในขวดนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ มีลักษณะทึบแสงนะคะ เวลาที่ระบายก็จะระบายทับทับกันนะคะ ใช้น้ำเป็นตัวละลายนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกับสีน้ำมันนะคะ แต่ว่าไม่มีความมันวาว สีต่อมาเป็นสีอะคริลิกนะคะ ก็จะบรรจุอยู่ในขวดบ้าง อยู่ในหลอดบ้างนะคะ สีอะคริลิกเนี่ย จะมีความรู้สึก ให้ความรู้สึกเวลาวาดแล้วจะเหมือนกับสี น้ำมันนะคะ คือมีความมันวาว แต่ใช้น้ำเป็นตัวละลายนะคะ แล้วก็มีความมันวาวนะคะ แล้วก็แห้งไวด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะลงสีต่างๆนะคะ ให้เรามาฝึกวาดภาพคนเหมือนก่อนค่ะ นี่คือลักษณะสัดส่วนของใบหน้านะคะ เราจะแบ่งเป็น4ส่วนนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งกลางหน้าผากนะคะ แล้วก็กำหนดตรงคิ้วในสัดส่วนที่2นะคะ สัดส่วนที่3คือจมูก สัดส่วนที่4คือคางนะคะ ให้นักเรียนลองวาดตามแบบนี้นะคะ ลองฝึกฝนฝีมือดูก่อนนะคะ เมื่อเราฝึกวาดใบหน้าได้แล้วนะคะ เค้าโครงถูกต้องแล้ว ให้เรามาฝึกวาดตานะคะ ฝึกวาดตาวาดจมูกนะคะ วาดปากแล้วก็วาดหูนะคะ แล้วก็ฝึกวาดด้านข้างนะคะ โดยที่เรานำรูปภาพของหน้าตาของตัวเราเองนะคะ เป็นต้นแบบในการวาดภาพในครั้งนี้ มาดูทฤษฎีแห่งความงามนะคะ ความงามนะคะ ก่อให้เกิดความเพลิดเพลิน ความชื่นชมนะคะ ความเข้าใจ การรับรู้ถึงสมดุล สัดส่วน และแรงดึงดูดของสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นบุคคล สัตว์ สิ่งของ เหตุการณ์ สถานที่ ดนตรี ศิลปะ ความคิด ความงามมี2ประเภทนะคะ คือความงามที่เกิดโดยธรรมชาตินะคะ คือสิ่งที่เราเห็นตามธรรมชาติอย่างเช่น ทะเล ภูเขา ท้องฟ้า ต้นไม้ มนุษย์นะคะ และก็ความงามอันที่2ก็คือความงามที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเองนะคะ อย่างเช่นเสื้อผ้า รองเท้า เครื่องสำอางต่างๆนะคะ ในทางศิลปะนะคะ มีความงามทั้งสองประเภทนะคะ ซึ่งเป็นความงามที่ปรากฏอยู่ เพียงแต่ความงามโดยธรรมชาติคือความงามทางสุนทรี ทางด้านอารมณ์นะคะ และก็ความงามที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์คือความเข้าใจในผลงานศิลปะชิ้นนั้นค่ะ ความงามของแต่ละคนนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนนะคะ อะไรก็ตามที่ไปกระตุ้นความรู้สึกของเรา เราใจเต้นกับมัน นั่นคือรสนิยมของเราค่ะ บางทีความงามก็ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น เราเป็นคนเอเชียเราก็ชอบคนที่ผิวขาวตัวสูงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเป็นทางยุโรปนะคะ เขาก็จะชอบผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีผิวแทนนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ นอกจากนี้แล้วความงามนะคะ ยังทำให้ได้รับโอกาสเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อย่างเช่น โอกาสทางในเรื่องของอาชีพนะคะ บางอาชีพเนี่ยสงวนไว้ให้กับคนที่มีความสวยความงามโดยเฉพาะเลยนะคะ อย่างเช่นแอร์โฮสเตสนะคะ นางงาม นางแบบต่างๆนะคะ แถมยังได้รับความน่าสงสารมากกว่าคนที่หน้าตาธรรมดากว่าอีกค่ะ หลายๆคนคงเคยวาดการ์ตูนมาแล้วนะคะ เรามาดูซิว่าการ์ตูนมาจากอะไรนะคะ การ์ตูนมาจากภาษาอังกฤษนะคะ หมายถึงวาดภาพต่างๆขึ้นโดยไม่เน้นความเหมือน เพราะฉะนั้นการ์ตูนเนี่ยก็คือการตัดทอนนะคะ ตัดทอนรูปร่างต่างๆให้ไม่เหมือนนะคะ ให้ไม่เหมือนจริงโดยเอารายละเอียดออกไปนะคะ แต่จะเน้นคุณลักษณะพิเศษของรูปร่างกริยาท่าทางหน้าตานะคะ ของคนสัตว์สิ่งของวัตถุนั้นๆนะคะ การ์ตูนจัดเป็นงานทัศนศิลป์ เพราะว่าเป็นงานศิลปะที่รับรู้ได้ทางการมองเห็น การ์ตูนมักจะใช้ประกอบในงานต่างๆ อย่างเช่น การ์ตูนประกอบหนังสือ ภาพยนตร์ แผ่นป้ายโฆษณาต่างๆนะคะ การ์ตูนแบ่งออกเป็น2ลักษณะคือการ์ตูนภาพนิ่ง แล้วก็การ์ตูนภาพเคลื่อนไหวนะคะ การ์ตูนภาพนิ่งนะคะ ก็คือหลายๆคนคงเคยวาดการ์ตูนมาแล้วนะคะ เรามาดูว่าเราจะออกแบบการ์ตูนของเราเป็นยังไงนะคะ ดูจากบุคลิกนะคะ แล้วก็ตัวละครการ์ตูนนะคะ ว่าเราจะวาดในรูปแบบไหนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราออกแบบตัวการ์ตูนที่เป็นของเราเองเลยนะคะ นอกจากออกแบบหน้าตาแล้วเรายังออกแบบท่าทางต่างๆนะคะ เพื่อสื่อความหมายของตัวละครด้วย เมื่อเราวาดตัวการ์ตูนของเราเองได้แล้วนะคะ เราก็จะต้องไปออกแบบโปสเตอร์การ์ตูนนะคะ ให้เป็นเรื่องราวต่างๆนะคะ โดยการเลือกสี เลือกแบบ เลือกการจัดวางนะคะ ให้สมดุลนะคะ และก็สร้างขึ้นมาเป็นภาพเพื่อสื่อความหมาย กลายเป็นโปสเตอร์จากภาพการ์ตูนค่ะ ภาพที่นำมาให้ดูเนี่ยค่ะก็คือภาพตัวอย่างจากการโฆษณา การออกแบบโฆษณา การวาดภาพประกอบเรื่องต่างๆนะคะ งานทัศนศิลป์ที่เราจะเรียนต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการวาดหน้าตาของตัวเราเองนะคะ ออกแบบเป็นภาพเหมือนหนึ่งภาพ แล้วก็เป็นภาพที่ตัดทอนเป็นภาพการ์ตูนหนึ่งภาพนะคะ